สำนักงานเกษตรอำเภอสังขละบุรี การขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี สำนักงานเกษตรอำเภอสังขละบุรีประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับอำเภอครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อคัดเลือกหมู่บ้านและสินค้าเกษตรภายใต้โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง จัดเวทีชุมชนวิเคราะห์ศักยภาพของชุมชนเสนอปัญหาวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและอุปสรรคในการพัฒนาสินค้าทุเรียนเพื่อพัฒนาสู่สินค้าเกษตรมูลค่าสูงในวันที่เจ็ดมีนาคม
เดี๋ยวต้องถามผอเดี๋ยวหนูมีจัดให้ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ระบบน้ำอัจฉริยะเนาะเออน่าจะให้ความรู้ในการปล่อยน้ำเข้าสวนอะไรอย่างเงี้ย ครับ เนาะน่าจะเป็นความรู้ทางด้านนี้ด้วยเนาะได้เบาเราด้วย การอันนี้ไหมคือการตลาด
การตรวจสอบน้ำหนักแห้งของเนื้อทุเรียนเพื่อวัดคุณภาพอ่อนแก่ของทุเรียน นำผลทุเรียนที่จะทำการตรวจมาผ่าตามขวางในบริเวณส่วนกลางของผลแล้วหั่นเป็นแว่นหรือชิ้นหนาประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร ตัดเนื้อทุเรียนตรงบริเวณสันพูจากทุกพูหั่นเป็นชิ้นเล็กๆให้ละเอียดแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน นำจานกระดาษเปล่าเข้าอบในเครื่องไมโครเวฟด้วยไฟอ่อนให้แห้งนาน สองถึงสาม นาทีหลังจากนั้นนำจานกระดาษเปล่าที่อบแล้วมาชั่ง ชั่งน้ำหนักเนื้อทุเรียนที่หั่นและคลุกเคล้ากันแล้วจำนวน สิบ กรัมใส่ในจานกระดาษที่ชั่งน้ำหนักไว้แล้ว นำเนื้อทุเรียนและจานกระดาษที่ชั่งน้ำหนักไว้แล้วเข้าอบด้วยเครื่องไมโครเวฟโดยใช้ความร้อนต่ำหรือปานกลางด้วยเวลาที่สม่ำเสมอครั้งละ สองถึงสาม นาทีแล้วนำมาชั่งน้ำหนักทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำหนักเนื้อทุเรียนจะคงที่ การคำนวณหาเปอร์เซ็นต์น้ำหนักเนื้อแห้งของทุเรียน เมื่อคำนวณหาเปอร์เซ็นต์น้ำหนักเนื้อแห้งของทุเรียนให้ลงในแบบบันทึกผลการวิเคราะห์น้ำหนักแห้งของเนื้อทุเรียน เยี่ยมเยียนแปลงเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนในอำเภอสังขละบุรี
เขาที่เขาจะไว้ลูกจะเอากิ่งขนาดไหนไว้ลูก ก็คือการที่จะไว้ลูกได้ ต้องกิ่งด้วยประมาณแบบนี้เป็นไปมันจะหิ้วลูกไหว แล้วก็ ต้นมันเนี่ยไอ้กิ่งเนี่ยจะไม่โดนลูกดูดตรงตรงกิ่งเสีย